จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เรามาที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพื่อมาดูวิถีชีวิตของชุมชนหนึ่ง ที่เรียกว่า บ้านไร้แผ่นดินครับ ชื่อนี้เรียกกันตามลักษณะชุมชนที่ไม่ได้อยู่บนผืนดิน แต่กลับปักเสาในน้ำตั้งบ้านเรือนเรียงต่อๆกัน บริเวณปากแม่น้ำเวลุ และอยู่อาศัยกันแบบนี้มานานกว่า 160 ปีแล้ว ที่นี่ทำอาชีพประมงเป็นหลัก บ้านไร้แผ่นดินตั้งอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อย ที่เรียกว่าชวากทะเล คือมีปากน้ำกว้าง และสอบแหลมเป็นรูปกลวย มีแนวป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ให้ล่องเรือเที่ยวชม พร้อมบริการที่พักแบบโฮมสเตย์ที่สำคัญคืออยู่ใกล้จุดชมเหยี่ยวแดงที่หาดูได้ยาก และในตอนหน้าเราจะล่องเรือไปชมเหยี่ยวแดงกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย